นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูต้นมะพร้าวที่เราไปปีนมา บันไดยังไม่ได้เอาลงเลย มันมีสองลูกมั้งที่มันน่าจะนั่นได้ เดี๋ยวแพนกล้องก่อน นี่ นี่บันได มันมีอยู่สองลูก ลูกเขาใหญ่มาก อันนี้ มันมีต้นชะอมที่มันตายแล้วเราก็ใช้เคียวกระชากลงมา ยังมีอีกหลายลูก แต่ไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะ มันเป็นมะพร้าวแบบสมัยก่อนอะ เพราะต้นขนาดบันไดห้าหกเมตรยังสูงขนาดนี้เลย ไป แป๊บ ดูไอ้ดำมันนอน สบายใจเฉิบ กินแล้วนอนหลับเลยเหรอ อันนี้คืออะโวคาโด ลิ้นจี่ นี่ก็อะโวคาโดเหมือนกัน อันนี้ทุเรียน เราไม่รู้ชื่ออะไรแต่ดอกเขาสีขาวนะ มา เดี๋ยวเราจะมาปอกมะพร้าวกัน มีดนะ มีดไปไหนแล้วอ่ะ นู่น มีดอยู่นี่ แป๊บหนึ่ง นี่ มันเปื้อนขี้ดินด้วย เดี๋ยวเราตั้งกล้องก่อนนะ อืม ซื้อขาตั้งกล้องมาแล้วนี่ แฮ่ สบายละทีนี้ อ้าว ทักทายคนดูหนึ่งคน มาค่ะ เรื่องของคนอยากกินมะพร้าว มะพร้าวอ่อน <laughs> มันหล่นลงไปในขี้โคลนเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเราล้างแป๊บ แป๊บหนึ่ง เอ้า แดดมาแล้วลูกใหญ่มาก แต่ แต่เคยปอกกินลูกนึง มันเหมือนกับว่าเขาหล่นเองอะนะ น่าจะรุ่นเดียวกัน โอ้โห ดูลูก อยู่ อยู่บ้านสวนก็ต้องอย่างนี้แหละ ลุยๆหน่อย แต่มา มาดูกันว่าจะมีเนื้อไหม <laughs> สังเกตมีด อลังการมาก แป๊บ เดี๋ยวฟันหัวก่อน ตั้งท่าให้ดีมีดมันคม อืม อุ้ยลูก จ้ะ มี มีทุเรียน มะพร้าวอ่อน นี่ดูดิ ขาวเชีย เนี่ยตอนที่มันหล่นมาครั้งแรกตรงเนี้ย มี มี มีตัวกระรอกเจาะ แต่คราวนี้เราใช้เคียวกระชากลงมาเนี่ย สวัสดีทุกคนนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน นี่เขาก็ใกล้หล่นแล้วเนี่ย แตกแล้ว ดูลูกใหญ่มาก เนื้อเยอะด้วย มะพร้าวสมัยก่อน ไอ้ เจ๊ เจ๊จะมาก็มาเหอะ แหม ไปคุยกับยายคนเนี้ย อะไรอ่ะ พวกรับซื้อเศษทองอะไรเงี้ย เราดูเหมือนเขาติ๊งต้องอ่ะ เราไม่คุยอ่ะ แต้มมานี่มาลูกนี่ มายายดู มาดูลายปอกมะพร้าวแล้ว นี่เก่งไหม ขอ ขออภัยในความมีดคม ซื้อเอาลูกละยี่สิบห้าบาท <laughs> ขำอีก อารมณ์มันไม่เหมือนกันนะ อืม ถ้าแม่เห็นนะจะบอกระวังมือนะลูกว่ะ มีดคมจริงๆ โอ้ มีคนดูเราสิบเอ็ดคนด้วยขอบคุณนะคะ ขอไลค์หนึ่งอันแต่ยังไม่มีใครประเดิมให้เลย นี่ นี่ พูดถึงถนนยุบที่หน้าโรงพยาบาลวชิระน่ากลัวเนาะ น่ากลัวมาก แต่ดีนะไม่มีคนเป็นอะไร มันช่วงเช้าพอดีอะ ว่ารถเขาสัญจรไปมาเยอะ พิมพ์คุยกันได้นะคะ ที่บ้านน้ำท่วมไหม อุ้ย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 โดนกะลาแล้ว นี่ดูสิ ลูกใหญ่ ขนาดเอาเปลือกออกยังใหญ่เลยอะ ว้ายกะลาอ่อนมากเลย มีเนื้อปะเนี่ย นี่ เดี๋ยวนะ เราจะมาดูน้ำมะพร้าวด้วยกัน เดี๋ยวถ้าดีนะ พรุ่งนี้เราจะเอาอีลูกนั้นลงมาอีก นี่ ว้าย ทำอะไร แต้มทำอะไรลูก นี่ โอ้ ว้าว เดี๋ยวจะให้ดูลูกที่ไม่มีเปลือกแล้วนะ ใหญ่มาก ดูหน้าคนปอก <laughs> ร้อน ถ้าเกิดไม่มีเนื้อเลยมีแต่น้ำมันก็จะเปรี้ยว ไม่อร่อย ต้องมีเนื้อนิดๆ นี่ ให้ดู ใครจะเก็บเนี่ย เก่งไหม สดๆจากต้น ที่ที่หล่นมาเองนะ เราเอาไปทำบ้าบิ่น โอ้ อร่อยมาก บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน อุ้ย ลูกแม่น้ำกระเด็นใส่ หืม มันอ่อนจังอะเนี่ย แสดงว่ายังไม่ได้ที่ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมน้ำกระเด็นโดนหน้าเราเลย ยัง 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 แสดงว่าอ่อนแน่ๆเลยเนี่ย เดี๋ยว อืม หวาน และแอบชิมแล้ว ใช้ได้ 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 นี่ดูดิทุกคนดูลูกใหญ่นี่ อย่างนี้เลย ลูกใหญ่มาก เช็ดเหงื่อแป๊บ อืม ร้อนสุดๆ เดี๋ยวเราจะไปปอกที่ร้านกัน เราก็จะได้กินน้ำมะพร้าวอร่อยๆ โอเค ไป เรียบร้อย เอามีดไว้ตรงเนี้ย เดี๋ยวไปเอามีดที่ร้านสะอาดสะอาดฟัน เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาเก็บตอนเย็น อึ๊บ ไปค่ะ ไปด้วยกัน นครสวรรค์ก็น้ำเยอะแล้วนะ เต็มเลย นี่ เดี๋ยวเราจะเอามาตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเอาแก้วก่อนนะ เอากระมังก่อน มาแล้ว มีที่กรองด้วย โอ้ย เดี๋ยวนะหมุนกล้องก่อน นี่นะ จะได้เห็น นี่ ชัดแล้ว ชัดแล้ว มา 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 ไงวะ ว้าย เนื้อเขาน้อยมาก เนื้อน้อยมาก อุ้ย มันได้กินแค่น้ำเลยเนี่ย เขายังไม่แก่เลย เอ้ย เขายังเนื้อไม่เยอะเลย หนึ่ง สอง สาม นี่ไง เดี๋ยวเราจะกินให้หมดเนี่ย คนเดียว เพราะแม่เขาไม่กิน เราจะชิมแล้วนะ อืม อร่อยมาก ถ้าแช่ตู้เย็นนะ หืม สุดยอด ดูดิ น้ำ มาเราเรามาดูเนื้อกัน อุ้ย ไหวไหมเนี่ยมีดฉัน อุ้ยลูกแหกแหกแหก เดี๋ยวเราไปเอามีดอันเดิมมาก่อนนะ แป๊บ แกจะกลัวฉันทำไมล่ะเนาะ โอ้โห ต้องเอาไว้อีกเป็นเดือนน่ะ กว่าเนื้อเขาจะแข็ง มาแล้ว ต้องอันนี้ นี่ไหม ทีเดียวเลย อือหือ นี่ ดู โอ้ น่ากินมาก เดี๋ยว เอาไม้ช้อนก่อน ล้างก่อน เอาช้อนขูดก่อน มาแล้ว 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 ตอนแรกเห็นตรงนี้ไง เนี่ย เขาเหมือนไม่มีเนื้อใช่ไหม นี่ อุ้ย พอผ่ามาก็เยอะอยู่ มดชอบนี่ เอาทิ้งหน่อย เดี๋ยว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  อยากกินไหม มากินด้วยกันเร็ว เดี๋ยวเราชิมก่อนนะ เขาเริ่มจะมีเนื้อแล้วเนี่ย ดูสิ ลูกอย่างใหญ่เลย เราชิมก่อน นี่ มาใส่มือเราแบบเนี้ย ชิมก่อน อืม อร่อยมาก จริงๆ เราไม่ เราไม่ใช่ เราไม่ได้โกหก เอาล่ะ นี่ ดู ดูเนื้อ อ้าปาก นี่ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราเอาอีลูกนั้นลงมาอีก เดี๋ยวให้กินอันนี้หมดก่อน เอาเก็บไว้กินหลายๆวัน นี่ดูทุกคนดู นี่ น่ากินเนาะ มะพร้าวสดๆเลยเนี่ย ผง เดี๋ยวเขาจะว่าเราสกปรก จริงๆไม่ใช่ผง โอ้ ดีใจ เป็นน้ำพักน้ำแรง ลงทุนปีน อันนี้จะได้เยอะหน่อย ลูกใหญ่ มะพร้าว มะพร้าวปั่นนมสดนะ อร่อยมาก เถิบไปหน่อยลูก แบ่งกัน นี่ดูเนื้อนี่ อืม อร่อยจริงๆ อืม เห็นไหม อืม อันนี้เขายังอ่อนอยู่ แสงมัน มันนั่นตาเราเรามองไม่ค่อยเห็น เยอะเลย ดีใจ เดี๋ยวเราไปหามุมอีกมุมหนึ่ง ว้ายแม่คุณ เดี๋ยวเราจะเอาเขาลงมาให้ได้ ไปยืมตะขอพี่ อันนี้มันเป็นตะขอชักใบตอง มันไม่ใช่ตะขอชักมะพร้าว รู้สึกที่บ้านพี่สาวเราจะมี ดีเนาะ นี่ เสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวไปทิ้งขยะ อืม อร่อยจริงๆ เลอะเลย เราไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลงไปอู ลงไปไหนวะ ลงไปดูต้นไม้ข้างล่างหน่อย แล้วเดี๋ยววันหลังเรามาไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า นี่นี่ต้องบอกแบบนี้ I love you นี่เห็นไหม อืม